นี่คือเอกสาร1ฉบับจำนวน 20 หน้า ที่ชาวชลบุรีได้รับก่อนเข้าร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็น ต่อแผนแม่บทโครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำซึ่งใจความสำคัญในเล่ม ระบุชื่อโครงการต่างๆที่มีแผนก่อสร้าง พร้อมบอกประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวไม่ได้แตกต่างไปจากวิดีทัศน์แนะนำโครงการจำนวน 10 นาที ที่เปิดให้ผู้เข้าร่วมเวทีได้ชม ซึ่งบอกข้อมูลคร่าวๆของโครงการ และเป็นข้อมูลเพียงด้านเดียว กลายเป็นคำถามสำคัญถึงประสิทธิภาพของเวทีรับฟังความคิดเห็น เพราะแม้ว่าศาลปกครองจะมีคำสั่งให้ขั้นตอนการทำประชาพิจารณ์ต้องเกิดจากเสียงของคนไทยทั้งประเทศ จนทำให้มีเวทีเพิ่มเติมในจังหวัดนอกพื้นที่โครงการก่อสร้างอีก 41 จังหวัด แต่เมื่อชาวบ้านไม่มีข้อมูลที่เพียงพอ ทั้งเวทีที่เพิ่มเติมมาไม่ได้มีวิธีการดำเนินงานเหมือนกับเวทีในจังหวัดที่มีโครงการอยู่ในพื้นที่ จึงน่าติดตามว่าเสียงที่ได้จากเวทีจะเป็นเสียงของคนไทยทั้งประเทศได้อย่างแท้จริงหรือไม่
และนี่คือเวทีรับฟังความคิดเห็นตามแผนบริหารจัดการน้ำของจังหวัดชลบุรี 1 ใน 41 พื้นที่ที่ไม่มีตัวโครงการอยู่ในจังหวัดทำให้เราเห็นว่ากระบวนการในการรับฟังความคิดเห็นจะแตกต่างจาก 36 จังหวัดที่มีโครงการอยู่ในพื้นที่ นั่นก็คือจำนวนคนที่มาเข้าร่วมมีเพียง 250 คนเท่านั้น และช่วงเวลาที่ใช้ในการจัดเวทีก็ทำเพียงแค่ครึ่งวัน นั่นก็คือเวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา
แม้ข้อมูลระยะเวลาและจำนวนคนจะเป็นอุปสรรค แต่เสียงจากประธานดำเนินงานสวนดุสิตโพลหน่วยงานที่รับผิดชอบในการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านในจังหวัดนอกพื้นที่โครงการทั้ง 41 จังหวัด ยืนยันว่าทุกขั้นตอนดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญที่สุด คือการให้ข้อมูลทั้งประโยชน์และผลกระทบกับชาวบ้านเป็นเวลา 15 วัน ก่อนเวทีในแต่ละจังหวัดจะเกิดขึ้น
แม้ว่าที่นี่จะไม่ได้รับผลกระทบแล้วก็รับฟังเพียงครึ่งวันเนี่ยนะครับหรือว่าจำนวนคนก็สุ่มมาไม่มากเท่าเนี่ย มันก็มีส่วนหนึ่งที่ว่าเอกสารนี่แจกไม่อั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็แจกก่อน การที่จะรับฟังความเห็นเนี่ย15 วันตามตัวพระราชบัญญัตินะครับข้อมูลต่างๆก็พยายามเผยแพร่ตามสื่อต่างๆอันนี้ก็มันก็จะเป็นส่วนที่ว่าสร้างการรับรู้เนี่ยได้ทั่วถึงแต่การที่บอกว่าครึ่งวันครึ่งวันตรงนี้เนี่ยหรือแม้กระทั่งว่าจำนวนคน มันมีประเด็นของงบประมาณเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
แต่เสียงสะท้อนของประชาชนผู้เข้าร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นในจังหวัดชลบุรีไม่เป็นเช่นนั้น เพราะส่วนใหญ่ให้ข้อมูลตรงกันว่า รับทราบการเกิดขึ้นของเวทีดังกล่าวเพียงไม่กี่วัน ทั้งไม่เคยมีหน่วยงานใดเข้าไปให้ความรู้กับชาวบ้านในพื้นที่ ว่าโครงการนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไร
ก็มีเจ้าหน้าที่จากทางอำเภอก็มาชวนเราอาจจะกระชั้นชิดหนึ่งนะครับ ก็ล่วงหน้าแค่ไม่กี่วันนะครับ เมื่อประมาณสัก ไม่เกิน4-5 วัน
อันนี้ยังไม่รู้เท่าไหร่เนาะ ยังไม่รู้เท่าไหร่ก็บอกตรงๆว่าพี่ยังไม่รู้เท่าไหร่แต่ก็รู้จากรัฐบาลแบบฟังดูโทรทัศน์อะค่ะ
เพิ่งมารู้เมื่อวานก่อน พูดตามความเป็นจริงเลยนะพูดตามตรงเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพิ่งมารู้ เมื่อวานนี้มีหนังสือแจ้งเข้ามาทางศูนย์ ไม่ได้แจ้งศูนย์ก็ไปรู้มาเองอีกทีนึง
อีกหนึ่งข้อสังเกตสำคัญคือเวทีที่ควรจะแสดงความคิดเห็นว่าแผนแม่บทโครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำจะมีประโยชน์ต่อคนทั้งประเทศอย่างไร แต่ความคิดเห็นส่วนใหญ่ของคนชลบุรีกลับกลายเป็นข้อเรียกร้องให้เพิ่มเติมโครงการก่อสร้างในจังหวัดชลบุรีด้วย ซึ่งสอดคล้องกับเสียงของภาคประชาสังคมก่อนหน้านี้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมในภาคตะวันออกช่วงที่ผ่านมาจะส่งผลให้ข้อสรุปของเวทีมีการเสนอโครงการใหม่ๆขึ้นมาและจะกลายเป็นเหตุผลสำคัญให้มีโครงการก่อสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาอีกทั้งนี้ข้อมูลที่ชาวบ้านได้รับถ้าเป็นข้อมูลเพียงด้านเดียวการรับฟังความคิดเห็นทั้งหมดก็ถือว่าไร้ประสิทธิภาพ
ชลบุรีเนี่ยก็น้ำท่วมหนักด้วยมันก็จะเหมือนว่า จะมีการเตรียมกันก่อนไหมกับหน่วยงานที่จะรับฟังว่าให้ประชาชนหรือท้องถิ่นเสนอโครงการสร้างเขื่อนเพิ่มเติมหรือสร้างโครงการผันน้ำแบบที่ประธานกบอ.ได้พูดไว้ก่อนหน้านี้ที่น้ำท่วมคือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยหมายความว่ามันเร่งรีบเกินไปหรือเปล่า
เร่งรัดข้ามขั้นตอนไม่มีการศึกษาอย่างถี่ถ้วนคือข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นมาตลอดตั้งแต่มีการเสนอแผนแม่บทโครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีแต่ยังมีอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญคือขั้นตอนการทำประชาพิจารณ์ที่คนไทยทั้งประเทศจะได้ร่วมกันถกเถียงหาทางออก แต่เวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนจังหวัดชลบุรีได้ชี้ให้เห็นอีกหนึ่งข้อบกพร่องของโครงการที่ดำเนินไปอย่างไม่ตรงไปตรงมาจึงต้องร่วมกันจับตามองอีก 72 จังหวัดที่เหลือว่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่วรัญญาจันทราทิพย์ถ่ายภาพขวัญชนกเดชเสน่ห์สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews TV รายงาน